วันนี้พวกเราจะมารีวิวปืนฉีดน้ำจัมโบ้กันนะคะ
แต่ถึงจะเป็นจัมโบ้แต่ราคาถูกมากๆเลยค่ะ
ถึงจะอันใหญ่ขนาดนี้นะครับ เราซื้อมาในราคา
เก้าสิบเก้าบาท
น้องดาวซื้อมาจากบิ๊กซีนะคะ เป็นโปรโมชั่นซื้อสินค้าครบ สี่ร้อย บาท สามารถแลกซื้อปืนฉีดน้ำได้ในราคา เก้าสิบเก้า บาทนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาลองแกะเพื่อใส่น้ำไปทดลองกันนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปลองใส่น้ำเลยค่ะ
ไปเลยจิ้ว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 
ในส่วนตัวนี้นะครับเป็นตัวถังเก็บน้ำว้าอันใหญ่มากจะถอดให้ดูนะครับ นี่ อันใหญ่
มีรูๆอะไรด้วยอะค่ะ
ใช่ตรงไหน อ๋ออันนี้มันเป็นสายพ่นดูดน้ำแล้วก็พ่นออกไปทางปืน นี่
เปิดเลยค่ะ
เสร็จแล้วบอกนะ
ค่ะ
ค่อยๆมาตอนนี้มีเหลือ
พ่อมึง
พี่ควรจับของเรา อาดาเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ อันนี้หนักมากเลยนะคะ ก่อนที่เราจะยิงนะคะ เราต้องอัดลมเข้าไปก่อนนะคะ เพื่อให้มันมีแรง ยิงแล้วนะคะ ปูด
เอาเลย ไป จะต้องดับเปิดอ้าว
พอแล้ว หลอดดูดลงไปแล้วครับ
เปียกเลย จิ้วจิ้วจิ้ว
ไก่แจ้
ยิ่งเราโชกแรงเท่าไหร่นะครับ มันก็จะยิงมาแรงเท่านั้นเลยนะครับ ชุบชุบ แต่ห้ามยิงใส่ตากันนะครับ มันน่าจะเสียบมาก จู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  เต็มแล้วบอก ไม่ต้องเต็มมาก
เสร็จแล้วค่ะ
แรงมากเลย
ถ้ามีสายลุ้นจะสวยสวย
ไหนลุง
ยิงบนฟ้าทะลุกับ
แต่ลุงต้องใช้ป๊อกกี้ ดูแล้วต้นไม้
ตอนนี้นะคะเราก็จะเล่นปืนฉีดน้ำกันนะคะโดยกติกา ทุกคนนะคะก็จะมีเกาะเป็นของตัวเอง
นี่เลย
อ่า ข้างหลังก็จะมีเป็นเป้านะคะ
หนึ่งร้อย
ตรงกลางนี้ได้ร้อยคะแนนข้างบนสองอันสิบข้างล่างยี่สิบคะแนนค่ะ
แล้วก็ยี่สิบ มีกันทุกคนเลยนะครับ
ใครได้เยอะที่สุดคนนั้นชนะนะ
ใครเปียกที่สุดโดนทำโทษ
ใช่
สำหรับเกมนี้นะคะพี่กีตาร์เป็นฝ่ายชนะค่ะ
นี่เลยมาให้ยิงซะดี
ยิงตอนนี้ทัน สำหรับเทปนี้พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด subscribe พวกเราด้วยนะ
ๆล่างนี้เลย
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย love love นะคะ
เลิฟเลิฟนะคะ